โคบี้ ไบรอันท์นักบาสเกตบอลที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักบาส เขาเป็นคนที่เป็นไอดอลของหลาย ๆ คน เป็นคนที่มีบทเรียนสอนทั้งด้านในการใช้ชีวิต และบาสเกตบอล หลาย ๆ คนก็มีโคบี้ ไบรอันท์เป็นต้นแบบในการเล่นบาส ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีโคบี้เป็นนักบาสที่ผมชอบมากที่สุด ไม่เพียงแค่ว่าเขาเล่นบาสเก่ง แต่สิ่งที่ผมนับถือคือความพยายาม และความขยันซ้อมของเขา ไม่มีเพียงแค่พรสวรรค์แต่มีพรแสวงอีกด้วย ในวันนี้นะครับเราจะยังไม่ได้มาดูว่าเขาเนี่ยมีการซ้อมยังไง แต่ในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์การเล่นและเทคนิคการเล่นของโคบี้ที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเท่าที่โลกบาสเกตบอลเคยได้เจอมาครับ ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ Fundamental โคบี้นะครับเป็นคนที่มี basic ที่ดีมากๆในทุกๆด้าน ดีที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยก็ว่าได้ ซึ่งผมถือว่าหัวข้อนี้นะครับเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆสำหรับการที่จะเล่นให้ได้เก่ง เพราะคนส่วนมากนะครับมักจะมองข้ามส่วนนี้ไป และอยากทำแต่สิ่งยากๆแล้วไม่ซ้อม basic เลย แต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้ายังทำ basic ไม่ได้ ก็อย่าข้ามไปทำของยากเลยทันที เหมือนกับยังบวกเลขไม่เป็น แล้วไปทำแคลคูลัสเลย มันอาจจะดูเท่นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ผลดีเลย เราก็มาดูกันในหัวข้อย่อยๆของพื้นฐานบาสกันเลยดีกว่านะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ การชูตบาส โคบี้เนี่ยเป็นคนที่ชูตได้แม่นมากๆ ในทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นใกล้ห่วง ระยะกลาง หรือระยะสามแต้ม เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ต้องมีพื้นฐานที่ดีมากๆในการชูต ไม่เพียงแค่การชูตนิ่งๆนะครับ การชูตออกจากการเลี้ยง หรือการชูต fadeaway เนี่ยเขาก็ทำได้ดีเช่นกัน ซึ่งผมเชื่อว่านะครับ การที่เขาสามารถทำได้แม่นขนาดนี้เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเขาซ้อมเยอะมากๆ หลายรอบมากๆ จนร่างกายชินไปเอง เราก็มาลองมาดูแบบวิธีการชูตของโคบี้กันเลยนะครับ ต่อมาครับ finishing หรือการทำแต้มใกล้ๆห่วงของโคบี้ การทำแต้มใกล้ๆห่วงของโคบี้นั้นนะครับ ก็ไม่แพ้ใครเลยเช่นกัน เราก็ลองมาดูไฮไลท์ของโคบี้กันก่อน และเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละหัวข้อให้เพื่อนๆฟังกันครับ ต่อมาครับ dribbling หรือการเลี้ยงบาสของโคบี้ ทุกคนที่ดูโคบี้เล่นนะครับ ก็คงรู้ว่าโคบี้นั้นนะครับ เป็นคนที่เลี้ยงค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อยได้ส่งบอลมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยโคบี้นะครับก็ต้องมีพื้นฐานการเลี้ยงที่ดีพอสมควร แต่การเลี้ยงบอลของโคบี้นั้นนะครับ ไม่เหมือนกับนักบาสคนอื่นที่เลี้ยงมากกว่านะครับ ตรงที่ว่าอย่างไครี่อย่างเงี้ยจะเน้นท่าเยอะ แต่ส่วนของโคบี้นะครับจะเน้นท่าง่ายๆ เพื่อที่จะข้ามตัวประกบ เน้นประสิทธิภาพไม่ได้เน้นโชว์ครับ หัวข้อต่อมานะครับก็คือ balance การควบคุมตัวเองของโคบี้นั้นนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เขาสามารถวิ่งเอียงตัวได้ในหลายองศามากๆ ควบคุมตัวกลางอากาศ ชนคนอื่นโดยไม่เซก็ได้นะครับ ซึ่งหัวข้อนี้นะครับถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นบาส เพราะว่าถ้าหากไม่สามารถมี balance ได้แล้วล่ะก็ การชูต การเลี้ยง ทุกอย่างของเรานะครับ มันจะไม่มีความสม่ำเสมอ มันจะลงบ้างไม่ลงบ้าง เหมือนพวกชูต step back อะครับ ถ้าไม่มี balance เนี่ย มันจะเหมือนขว้างบอลมั่วๆตอนชูต แต่ถ้าหากมี balance แล้วก็ มันก็จะไม่ต่างจากการชูตธรรมดาเลย ซึ่งก็จะมีโอกาสลงมากกว่านั่นเองครับ หัวข้อต่อมานะครับก็คือ footwork ของโคบี้ โคบี้นะครับเป็นคนที่มี footwork ที่ดีมากๆ ตั้งแต่การยืนนิ่งๆ ใน Triple Threat หรือว่าจะเป็นการเลี้ยงบอล หรือจะเป็นการทำแต้ม หัวข้อต่อมาครับ Post Play ถึงแม้ว่าตำแหน่งของโคบี้นะครับจะเป็นตำแหน่ง Shooting Guard แต่การเล่นในโพสต์ของโคบี้นะครับก็ไม่ได้แพ้ปีกหรือเซนเตอร์เลย แต่การเล่นโพสต์ของโคบี้นั้นนะครับมักจะเอาไว้ดันตัวประกบเพื่อหาจังหวะชูต fadeaway นั่นเอง แต่ถ้าหากตัวประกบรู้มากนะครับเขาก็สามารถใช้ pump fake แล้วก็เข้าไปทำแต้มใกล้ๆห่วงได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับหัวข้อถัดมาจาก Fundamental นะครับก็คือ mamba mentality หรือ mindset ของผู้ชนะของ Kobe Bryant นะครับ ซึ่งเนื้อหาจะเยอะมากๆนะครับ ผมขอเก็บไว้พูดเป็นคลิปแยกละกัน ใครที่อยากดูเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์ด้วยนะครับ ก็หัวข้อต่อมานะครับก็คือ strength ความแข็งแรงในกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยมีหลากหลายแขนงมากๆเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาพูดในถึงเรื่องแบบโคบี้กล้ามแขนใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ หัวข้อของการที่เขาเอาความแข็งแรงต่างๆเนี่ยมาใช้ได้ยังไงนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่หนึ่งนะครับ ความสามารถในการทำแต้มในทุกๆองศานะครับ ถ้าหากคุณเคยได้ดูโคบี้เล่นนะครับ คุณก็จะสังเกตได้ว่าโคบี้เนี่ยจะสามารถทำแต้มได้ในทุกทิศทุกองศาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ reverse แบบเอียงตัว การชูต fadeaway แบบตัวเอียงมากๆ การทำแต้มโดยมี contact และอื่นๆอีกมากมายนะครับ โคบี้เนี่ยสามารถขึ้นทำแต้มได้ในทุกสถานการณ์จริงๆนะครับ ที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็เพราะว่าเขามีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงมากๆ เพื่อสามารถควบคุมตัวเอง เวลาที่อยู่บนพื้นดิน และเวลาที่อยู่บนอากาศได้นั่นเองนะครับ หัวข้อต่อมานะครับก็คือ air time โคบี้นะครับเป็นคนที่สามารถค้างตัวได้นานมากๆ ดูได้จากการค้างตัวยิงของโคบี้เขาสามารถค้างตัวกลางอากาศเพื่อหลบตัวประกบจากการยิงของเขาได้ การที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็เพราะว่าเหมือนเดิมครับเขามีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงนะครับ สามารถควบคุมให้ตัวเองมี balance และยังต้องมีแรงขาพออีกด้วยนะครับ ที่จะทำให้กระโดดได้สูง หัวข้อสุดท้ายของ strength นะครับก็คือ speed หรือความเร็วนั่นเองนะครับ ในหัวข้อนี้เนี่ยผมขอไม่ได้มาพูดถึงวิธีการฝึกของโคบี้แต่จะมาพูดถึงว่าโคบี้เนี่ยเขาทำอะไรนะครับจึงสามารถเล่นได้อย่างที่เราเห็น ความเร็วของโคบี้นั้นนะครับไม่ได้มาจากเพียงแค่ว่าเขาวิ่งเร็ว ซึ่งเขาก็วิ่งเร็วแหละ แต่ว่ามันมีหัวข้ออย่างอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเขาสามารถหันตัวได้เร็วมากๆนะครับ มากกว่าคนอื่น เช่นเวลาใช้ footwork เยอะๆ หรือเวลาหลอกตัวประกบเนี่ยเขาก็สามารถหันได้เร็วมากๆนะครับ เหมือนเส้นเอ็นทำจากสปริง ซึ่งการที่เขามีแบบเรื่องพวกนี้เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยสามารถวิ่งผ่านตัวประกบได้ง่ายมากๆ เพราะตัวประกบจะตามไม่ทันนั่นเองนะครับ คือแบบโคบี้ไปแล้วแต่ตัวประกบยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย หรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาสามารถทำได้นะครับก็คือการออกตัวของโคบี้ โคบี้เนี่ยสามารถออกตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ และแทบจะไม่มีตัวประกบคนไหนสามารถกันโคบี้ได้เลยตอนการออกตัว ซึ่งพอสมมติออกตัวไปแล้วใช่ไหม ถ้าสมมติตัวประกบตามมาทันเนี่ย แล้วพยายามที่จะดักหน้าเขานะครับ เขาก็สามารถหยุดชูตได้เลย เพราะอย่างที่ผมพูดไปโคบี้เนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำแต้มในทุกๆระยะ หรือว่าถ้าสมมติตัวประกบตามหลังเขานะครับ เขาก็สามารถวิ่งเข้าไปทำแต้มใกล้ๆห่วงได้เลยนั่นเอง ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิเคราะห์การเล่นของโคบี้ไบรอันถ้าหากเพื่อนๆอยากดูคลิปการวิเคราะห์ผู้เล่นคนอื่น หรือคลิปเกี่ยวกับโคบี้อีก ก็ฝากช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ ผมก็ฝากไปกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ผมก็ฝากไปกด และอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วย เพื่อที่มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆ ตอนผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย